เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเขียนกลอนลำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เฮาก็สิมาฟังเสียงน้องอาย <laughs> บางคนอาจจะอ่าคุ้นเคยกับการแสดงหน้าเวทีของน้องอายแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้อยากให้แฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ที่ยังบ่ทันได้สัมผัสนะคะอ่าได้มาฟังน้องอายนะคะ แบบสดๆเบิ่งเนาะค่ะจักก่อนหนึงนะคะ
ค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามมื้อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวโขงเจียมมื้อนี้คนรักรา ยืนเทิงผาเบิดแฮงลาลอย มีไม่จอยบ่สมรอของท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ไผว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบฮอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเออท่า ขอบคุณค่ะ
อืม <laughs> เสียงใหญ่เสียงข่วงค่ะ
<laughs>
<laughs> เสียงใหญ่นะคะ ผ่านการใช้งานมาเยอะนะคะ <laughs> นะคะอ่าก็วันนี้มาอ่าเป็นหมอลำในรูปแบบของหมอลำซิ่งในบ้านเนี่ยเต็มโตนะคะ แต่ก่อนก็เป็นหมอลำหมู่เนาะลูกเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าหมอลำหมู่เนาะค่ะก็จะเป็นในแนวของอ่าศาสตร์ศิลป์ของหมอลำหมู่เนาะค่ะลำเพลินลำแพนทีนี้ก็จะมาแบบว่าเออหมอลำซิ่งก็จะเป็นอ่าศาสตร์ศิลป์ที่แบบว่าสามารถได้ทุกรูปแบบนะคะอ่า entertain ให้ได้อ่าเต้นให้ได้ entertain ให้ได้อ่าคำเว้าคำจาหนูก็ต้องมาเรียนอ่าแล้วก็เอากลอนลำนะคะซึ่งเป็นลำกลอนลำกลอนลำซิ่งก็ออกมาจากลำกลอน เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์นะคะมื้อนี้มาเป็นหมอลำซิ่งเต็มโตก็ต้องเอากลอนลำไหว้ครูไปก่อนนะคะเพื่อจะอ่าให้เป็นในรูปแบบของหมอลำซิ่งอย่างเต็มโตเนาะค่ะก็ฝากน้องอายปภาดาด้วยนะคะค่ะฝากพี่ฝากน้องน้ำจ้า